สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ 4 พฤษภาคม 2563 นะครับ เมื่อวานนี้พูดผิดนะครับหน่อยหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับพอดีคุณลุงนะครับ มาเยี่ยมชมไร่อินทผลัมของพวกเรานะครับไร่เดือนอร่ามอยู่ที่บ้านโนนเชือกตำบลส้มป่อยอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิวันนี้นะครับว่า ผมเปิดนะครับ วันนี้นะคือเป็นวันแรกที่เปิดต้นนี้พันธุ์นี้นะครับ ชื่อดิมมี่วันนะครับดิมมี่วันตัวนี้นะครับ ปีที่ผ่านมานะครับ10 ลูกนะครับได้1 กิโลนะครับ วันนี้ก็คือเป็นวัน นะครับครึ่งของเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอายุของอินทผลัมเนี่ยมันจะอยู่ทั้งหมดนะก็คือ150 วัน อันนี้ครึ่งหนึ่งพอดีนะครับ เรามาดูภายในครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งต่อไปของ อินทผลัมเนี่ยจะ ใหญ่โตขนาดไหน อันนี้ก็คือ2 เดือนครึ่งเนี่ยได้ประมาณนี้นะครับ <coughs> ผมกำลังที่จะบอกให้คุณลุงว่า คุณลุงบอกว่ามันจะโตขนาดนั้นเหรอ แต่อันนี้ผมก็ท้าคุณลุงบอกว่า
กำลังมาดูกำลังมาดู
มาดูแล้วลองกอดดูถ้ากอด ของคุณลุงนะ
ครับ
น้องอินเนี่ยถ้าน้องอินเนี่ยก็คือความสวยงามของน้องอินแล้วก็ใหญ่แล้วก็
ลองดูลองดู
ก็คือถ้า สมมุติว่าถ้ากอดหุ่มบ้านเนาเนี่ยนะกอดหุ่มกอดน้องอินหุ่มนะผมจะให้เลยนะครับ ว่าพวงนี่แต่ถ้ากอดบ่หุ่มนะครับ คุณลุงจะให้อะไร
<laughs>
นะครับเอาลองดูนะครับลองดู
ดูกันดูกันดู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 
ลองดูเราเห็นไหมครับ ผมเปิดทั้งหมด10 ทลาย แต่วันนี้นะครับ ผมเปิดแค่4 ทลายอ่ะ
ไปกันก็
ผมท้าดูนะครับว่า
ดู
อันนี้นะนี่นะคุณลุงเข้าด้านนี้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 เข้าแล้วนะครับด้านนี้ลองดูลองดู
เอาแล้วนะ
ลองดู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 นะครับว่า
ดูกันนะ
ทางนี้นะทางนี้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 
ดูอ่ะ
ขอดู
โอ้
เอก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 มือมือ
เกินเลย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 
มือ มือมือด้านนี้มือด้านนี้นี่นี่เอามาเอามานี่มานี่มา
นี่นี่นี่
บ่หุ่มบ่หุ่ม
นี่มานี่มา เอาเอาเข้าเข้า
บ่ห่มบ่ห่มบ่ห่ม
ใหญ่โตขนาดไหนดูครับ ดูลูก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 ครับดูลูกดูลูกสิดูลูกสิอ้าวผมเอาเหรียญ10ไปไหนเหรียญ10ไปนะเหรียญ10มานี่มานี่เหรียญ10เหรียญ10ดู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 
ดูครับดูดู อ่า
ดูนะเหรียญ10นะก็ประมาณนี้นะครับเหรียญ10ประมาณนี้ เห็นไหมครับ ใหญ่โตมาก สุดยอดเลยนะครับ วันนี้นะครับลองดูนะว่าอีก2 เดือนครึ่งอาจจะขนาดไหนนะครับ เรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ตกลงมาอย่างไรลุง
เนี่ย
หุ่มบ่
บ่ห่ม <laughs>
<laughs> เป็นยังไง กอดสาวอินเป็นยังไง
สาวอินอู้ลุ ลำบึกเลยลำบึกเลย
<laughs> รับมึงอ่ะ โอเค
<laughs> เออ
ขอบคุณครับขอบคุณลุงครับสวัสดีครับ
ครับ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 